มาแล้วค่ะ คลิปแรกสำหรับทริปชะอำนะคะ เราแวะกันที่เวฟาร์มค่ะ ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ แวะกินข้าวกลางวัน แวะกินกาแฟ แวะให้เด็กๆได้ขับถ่ายระหว่างครึ่งทางก่อนเข้าชะอำนะคะ ครึ่งทางไหมไม่ครึ่งทางแม่โอ๋ก็มั่วไปเรื่อย เกือบเกือบจะถึงชะอำแล้วค่ะ แต่ว่ามันหิวข้าวไง เพราะข้าวเช้าไม่ได้ทานเนาะ
อ่าผม ไม่เคยไม่เคยกินหญ้ากันเลยไงฮะ ฮะพาลูกวัวมากินหญ้าใช่ไหม ไหวไหมเนี่ย
ที่นี่เป็น Pet Friendly นะคะทุกคนก็เด็กๆสี่ขาเข้าได้ทั้ง Indoor Outdoor เลยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกทุกคนนะคะ เวลาไปสถานที่สวยๆแบบนี้เราต้องดูแลความสะอาดเรื่อง อึฉี่ลูกเรานะคะ ดูบรรยากาศด้านนอกกันไปเพลินๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่โอจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามันเป็นเป็นแบบไหนกันบ้างเนาะเนาะเอาละไอคลิปเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยทุลักทุเลมากและก็ถูกตัดไปตึกนึงเพราะว่าหรรษาพาเพลินลากแม่โอลงเนินไป หัวทิ่มเลยค่ะ ก่อนที่จะมาเห็นสภาพจูงแบบนี้คือหัวทิ่มแล้วก็ลุกขึ้นมาค่ะ ป้าเขาต้องกดหยุดแล้วก็ <laughs> มาดูเมีย เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนเวลาไปสถานที่สวยๆแบบนี้ก็คือ จัดการเรื่องอึฉี่ลูกๆนะคะ ถ้าคือพกอ่ะพกถุงก๊อบแก๊ปไปเลยค่ะ ถุงเก็บอึไปเลยเวลาเราไปเดินตรงไหนแล้วลูกเราเนี่ย จะอึจะฉี่เนี่ยเราก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ อย่าปล่อยให้แบบเลอะเทอะแบบไม่ดีอ่ะเนาะเดี๋ยวสถานที่สวยๆหลายๆที่เขาจะไม่ให้พวกเรา ที่มีลูกเป็นหมาไปเที่ยวกันค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยปลาจูงเด็กๆแทนแม่โอมั่งค่ะ เพราะว่าแขนล้าไปหมดแล้วจากที่ว่ามันลากลงเนินแบบนี้ไปอะค่ะ ที่หัวทิ่มบ่อไปอะ <laughs> คือดีนะเข่าไม่แตก เพราะว่ามันเป็นสนามหญ้านุ่มๆเลยเลยเข่าไม่แตก <laughs> มาชมด้านในกันค่ะ เด็กๆของเรา วันนี้มันเป็นเด็กดีจนแม่แบบตกใจ <laughs> มันไม่แบบมันไม่มันไม่ลากไม่ไม่พุ่งใส่แบบว่าสิ่งเร้าอ่ะนึกออกมามันมีน้องกูต่ายด้วยนะคะ มีกรงน้องกูต่ายอยู่ตรงเคาน์เตอร์ เด็กๆสองแสบก็ไม่ไม่ไม่เกเรโอเคโอเค ก็ให้อภัยกับการที่ทำแม่หัวขมำไปก็ไม่โกรธละกันหายโกรธ <laughs> ไหนหันษาอยู่ไหน เออหันษาอยู่นี่พาเพลินเนี่ยพาเพลินเป็นเด็กดีเห็นไหมคะ ไม่กวนแม่โอจะทานข้าวกันละวันนี้แบบทานแบบมื้อด่วนๆก่อน
สองจานนี้คือกะเพราไก่กรอบ
อ่า
แล้วก็เขียวหวานปลากรอบค่ะ อร่อยเลยค่ะทุกคน
การนั่งรถทางไกลระยะครั้งแรกของหรรษานะคะนี่ จิ๋วสีหรรษา เป็นการนั่งรถทางไกลครั้งแรก นี่นั่งอยู่ตรงนี้ ส่วนพี่เพลินเนี่ยเขาเคยไปมาไกลสุดแล้วคือเชียงใหม่ นี่เขาไปมาไกลสุดแล้วเชียงใหม่ ไปถึงเกาะช้างก็ไปมาแล้ว แต่ว่า จิ๋วสีเนี่ย วันนี้เรามาชะอำกันหันษาอ่าหันษานี่ ไม่เมารถไม่มีน้ำลายฟูมปากไม่อะไรนะคะ แต่ว่าอยากจะเบียดมานั่งกับพี่เพลินให้ได้
แย่งที่กัน
อยากอยู่เงียบๆคนเดียว อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า
อย่ามายุ่ง
อย่ามายุ่งกับหนู หนูได้นั่งตรงนี้ค่ะแม่ หนูนั่งตรงนี้นะ ใช่ไหม อย่ามายุ่งกับหนูนะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เออ อันนี้เราอยู่เพชรบุรีแล้วนะทุกคนนะ
พามันจะไกลกว่านี้
เอาล่ะ เราถึงที่พักชะอำพูลวิลล่าแล้วนะคะ
อันนี้เราถ่ายคลิปเดี๋ยวไปบรรยายเอาเอง
ไปดูกันต่อเลย
ดู
จอยอยากลงสระว่ายน้ำค่ะทุกคน แต่ว่ามันยังร้อนอยู่ แดดมันส่อง แม่โอก็เลยแบบ
เห็นไหม
ให้เข้ามาอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเย็นๆเราค่อยลงกัน ไปดูบรรยากาศในห้องพักกันค่ะ ห้องสะอาดสะอ้านนะคะ หอมสดชื่น แล้วก็สามารถอยู่ได้กับคนสองคนและหมาสองตัวได้สบายๆเลยค่ะ
พาเพลินไม่อยู่นิ่งไง
ตามกันเข้าไปดูห้องน้ำเลยค่ะทุกคน ห้องน้ำใหญ่มาก แล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ หอมสดชื่น แม่โอต้องปิดโถชักโครกไว้ เพราะว่าอีจ่อยชวนน้องไปมองค่ะ ทำท่าจะกินน้ำในชักโครกอีกแล้ว คือแบบความจ่อย <laughs> จ้องสระว่ายน้ำตลอด คืออยากลง แต่ขอให้แดดร่มลมตกอีกนิดนึง ได้ลงค่ะ และและและก็ได้ลงสมใจจ่อยศรีพาเพลินแล้วนะคะ ได้ลงเล่นน้ำกันทั้งพี่ทั้งน้อง อ่ะอีจิ๋วดูความอีจิ๋วดู
เออเออเออป้าดู ดู
จะพลาดลงมา ขา
เนี่ยหันษา
ขาไปแล้วนะ
พาเพลินแบบเหมือนเดิมค่ะ ไม่เน้นว่ายนะคะ <laughs> เน้นอยู่ในสระเล็กๆสวยๆ แล้วก็เล่นลูกบอลค่ะ ไปเก็บลูกบอลแล้วก็จะขึ้นฝั่งอะไรเงี้ย
ป้าสนุกคนเดียว เออพาเพลินทำไง พาเพลินทำไง ตาวาวหมดเลย หุยแจ๋วว่าชุดบีอ่ะ ชุดบีมีไฟอ่ะ เออเอออย่าดิอย่านะอย่านะ แล้วทำไมหน้าเปียก ฮะ เนี่ย
ก็ตกเย็นก็เป็นช่วงเวลาของพ่อกับแม่หมานะคะ ก็ต้องบันเทิงกันนิด